ได้ลาภได้สมความปรารถนา กลับไปให้ได้อย่างน้อยสิบสองล้าน
สาธุ
เห็นไหมไอ้นั่นมันบ้านสมอมันได้ตั้งเก้าสิบล้านอธิษฐาน
โอ้ อธิษฐานที่นี่ใช่ไหมหลวงปู่เอามาอธิษฐานที่หลวงปู่
เออ
ได้เก้าสิบล้าน
อ๋อ
สาธุ อืม
อ่า
นั่นขอ
อันนี้มันการไม่ขีดไฟด้วยนี่ การไม่ขีดไฟ
เอาพอแล้วให้หัวหน้า
เด้อลูกหลาน มาขอบูชาก็อ้อยเลขเจงตรองตรองเด้อเลขในบ้านนี้นับได้เท่าไรก็ให้หวยออกสามตัว หกตัวอยู่ในนี้นะเงินแสนเงินล้านมีเด้อหลวงปู่เด้อสาธุโอ้ขนลุกเลยนะ สาธุ พูดถึงแล้วขนลุกเลย
อืม
ใช่หลวงปู่จะให้จริงๆนะ
ดีไปเลย
เสียงดีมากเลย สาธุมีชื่อเสียง
ของหลวงปู่สวง มันต้องต้อง ฝั่งนู้นมันตัวนั้นเสร็จมันอยู่ในถ้ำมันถึงจะสวยเนาะ
อืม
มันมันจังคือของแท้ยังมีสังกะสีอยู่เดี๋ยวให้เพิ่นเรียบร้อยก่อน
ครับเสร็จจากนี้ก็จะนับดูว่ายอดปัจจัยที่อยู่ในบาทเท่าไหร่ ญาติโยมที่ปัจจัยที่บาท บาทหลวงปู่เลยเนาะบาทดินวะ
บาทดินบาทโบราณ
บาทบนบาทโบราณ
บาทพระอรหันต์ นะบาทนี้
บาทพระอรหันต์
บาทพระ
จะมีใบ
บาท
อรหันต์
โบราณ
เดียวในโลก
ไม่มีที่ไหนแล้วนะบาทดิน
ไม่มีแล้ว
โอ้
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
บาทใบนี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปี
ตั้งเจ็ดร้อยปี
อายุประมาณ
เขาสีครับอย่างก่อน
เขาก็ไปนั่งถ่าย
เขาหนักหรือว่าเขาบ่มีเขา
นี่นี่เขานั่งถ่าย
เขาไหว้พระเฉย
บอกเขาไหว้พระแล้ว
แม่นบ่ผมมันก็นั่งถ่ายหลวงพ่อบ่
เขาจะนั่งคุยกันอยู่
แยกแล้ว
เขาบ่ฮู้ว่ามาเฮ็ดหยังกันซุ่มบึซื่อบื้อมันบ่คือหยัง
เขาสิครับอย่างก่อน เขาก็ไปนั่งถ่าย
เขาหนักหรือว่าเขาบ่มีเขา
นี่นี่เขานั่งถ่าย
เขาไหว้พระเฉย
บอกเขาไหว้พระแล้ว
แม่นบ่ผมมันก็นั่งถ่ายหลวงพ่อบ่
เขาจะนั่งคุยกันอยู่
แยกแล้ว
เขาบ่ฮู้ว่ามาเฮ็ดหยังกันซุ่มบึซื่อบื้อมันบ่คือหยัง
ไม่ได้ก็
ลูกหลานก็จะมานับนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมานับตังค์ในบาทนะครับว่า จะได้ตัวเลขอะไรและจะได้เท่าไหร่จำนวนเงินในบาทเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมานับตังค์กันนะครับ
ครับนับตังบาทโบราณครับ
ใน บาทโบราณนี้อายุน่าจะประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยปีนะครับ
เจ็ดร้อยหรือพันปีก็ไม่รู้นะนะครับบาทดินด้วยนะ
เป็นบาทดินของหลวงปู่
ประมาณ
นี่นี่เอาใส่นี่นี่นี่
อันนี้ใส่นี่ท่านท่านใส่นี่โอเค
ตามไปใส่ทางไหนเลย
นับ นับอย่าให้เคลื่อนนะผิดตัวเดียวไม่ได้เด้อ ครับ
เพราะว่านับแต่เศษตังค์ก็พอแล้วมั้ง
สา นับเลยฮะนับเลย นับเลยจดจดด้วย นับแล้วก็จดไว้ด้วยจดด้วย งวดนี้แหละ
เมื่อกี้ผมเห็นในในบาทเนี่ยเหมือนเห็นว่ามันมีห้าสาม
โอ้ห้าสาม
ห้าสามแปดห้าอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ในนี้แหละหลวงปู่ชอบให้แบบนี้ตัว
นับเหรียญก่อนนะครับ
เอานี่เขียนใส่นี่ปากกามีไหมล่ะ
ผมมาดู ดูกด
นับและใส่ไปเลยเนาะดีกว่านะครับ
นับไปเลยอ่ะ
สิบ
อ่ะ
ยี่สิบ สามสิบ
สามสิบ อย่าโกงเนอะ
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขอนับ แค่ร้อยหนึ่งก่อนที่เหลือเดี๋ยวมานับที่หลังกันนะครับเศษข้างหลังเนี่ย
อ่าเอามาเลยดูสิ
สองร้อย สามร้อยนะครับ
เอารู้ไหมที่เด็กเขียนเอาตัวเอง
สี่ร้อยนะครับ โอ้ สี่ร้อยแปดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบ นะครับทีนี้ก็จะมานับเหรียญกัน
เอายี่สิบบาทได้ถึงห้าร้อยก่อนก็ได้
สี่ร้อยแปดสิบนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
หันไปทางนี้นึงกล้องบังกล้อง
ห้าร้อย
ห้าเท่าไหร่ห้าห้ามาแล้วห้ามาแล้วครับ ห้ามาแล้ว
ห้าร้อยสี่
ฮะ
ห้าร้อยสี่ครับสี่บาท
ห้าสี่
ห้าสี่นะครับ
ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสาม
เมื่อกี้บอกว่า
เน้นๆนะครับอันนี้ได้ที่ห้าร้อยสี่บาทนะครับสาธุสาธุนะครับก็ถ้าใครถ้าใครสนใจที่จะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงนะครับอีกที่หนึ่งที่ผมมาตรงที่เป็นบาท
สาธุ ห้าร้อย ห้า
เป็นบาทดินของ หลวงปู่สวงที่ท่านเคยใช้นะครับในท่านเคยใช้ในการเดินบิณฑบาตในป่าในหุบเขาตอนสมัยที่ท่านบวชแล้วก็ได้เดินมานะครับ แล้วก็จะมี
เขียนเขียน
นะครับ จะมีค้องอันเนี้ยจะเหมือนค้องระฆังที่ท่านเวลาท่านเดินบิณฑบาตท่านก็เคาะไปด้วยนะครับเคาะค้องเพื่อที่จะเรียกเหมือนกับบอกนะครับ เหมือนกับพระอาจารย์ที่ได้พูดบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าอ่าเสียงที่ท่านเคาะถึงจะแค่นี้นะครับ
ดัง
ถึงจะดังแค่นี้ก็ยังดังถึงสวงสวรรค์นะครับ ก็เป็นเสียงที่ใครที่ได้มาที่วัดที่นี่นะครับ ก็ลองมาเคาะแล้วก็เรามาทำบุญนะครับเผื่อที่ท่านจะได้โชคได้ลาภจากที่นี่นะครับ มีคนที่มาทำที่นี่ได้รางวัลที่หนึ่งไปหลายคนนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ไปทำคลิปนะครับที่ วัดอะไรนะพี่ป่าป่าพลาญเพชร
วัด วัดป่าพาลานเพชร
อ่าที่ หลวงปู่สวงนะนะครับอ่าผมผมที่ผมไปดูที่บาทเป็นบาทโบราณ เป็นบาทเก่าที่ว่าเป็นบาทบาทดินของปู่สวงที่ท่านได้ใช้นะนะผมก็ดูแล้วผมเห็นเหมือนมันมีเป็นเลขสามแปด สามแปด เอ้ยสามห้าสามห้า สี่ห้าผมเห็นเหมือนว่าเป็นสี่ห้าสามห้าเนี่ย ทีเนี้ย มันก็ดันไปคล้องกับเลขที่พระอาจารย์ท่านพูดผิดนะครับท่านพูดผิดเนาะผมก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นเลขเนี้ยลองเอามาพิจารณาดูอีกอีกด้านตัวเลขที่นี่นะครับที่ที่หลวงปู่สวง แล้วก็ยังมีเลขที่ เขียนไว้นะครับงวดนี้มีเลขเขียนไว้ก็คือจะมี อ่าที่ที่วัดอาจจะมีตัวเลขให้ทุกทุกงวด ทุกงวด อ่างวดงวดงวดนี้ได้เลขอะไรครับพี่
เอางวด
จำได้ไหม
งวดนี้ ศูนย์แปดเจ็ดกับหนึ่งสี่หนึ่ง
เลข ศูนย์แปดเจ็ดกับสี่หนึ่งนะที่เขียนไว้นะที่เขียนไว้ที่ที่วัดเขียนไว้แค่นี้จะมีทุกงวดเขียนไว้ให้นะครับก็จะเป็นเลข เขาเรียกว่าอะไรนะเลของค์พญานาคนะครับน่าจะเป็นเลขขององค์พญานาคที่ให้มานะครับผมก็ไปก็ไปไปเอามานะครับก็ได้เป็นตัวเลขอ่าศูนย์
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดกับสี่หนึ่งแล้วก็มีเลขนับนับเหรียญก็จะได้ที่ห้าศูนย์สี่นะครับแล้วก็จะมีเลขที่ผม
กับสี่หนึ่ง
มองเห็นในบาทนะครับก็จะเป็นเลขอ่า อ่าสามห้าแล้วก็อ่าแล้วก็สี่ห้านะครับก็สองตัวเนี้ยนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาถึงด้านตัวเลขแค่ในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเมื่อวานที่ได้ไป ที่วัดภูที่ภูสิงห์ที่อำเภอภูสิงห์ที่วัดป่า
พาลานเพชร
พลานเพชรนะครับก็วันนี้นะครับก็เดินทางกำลังเดินทางไป ที่บ้านจานนะครับไปที่บ้านจานเพื่อที่จะไป เก็บบรรยากาศของร่างทรงมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองมามาพิจารณาถึงงวดนี้แล้วกันนะครับ งวดที่แล้วถึงท่านจะให้เจ็ดเจ็ดนะครับ แต่ในหมู่บ้านเขาก็มีคนที่ถูก เพราะว่าถูกด้วยสาเหตุอะไร ก็คือหนึ่งเขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะเจ็ดเจ็ดบางคนก็ไปซื้อแปดแปดนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะตัวเดียวกัน บางคนก็ไปซื้อหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ก็ที่นั่น วันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามว่าที่นั่นจะได้เป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ วันนี้ผมไปกับพี่ทิศพันธ์นะครับขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาด้วยกันนะ ปกติก็ เดินทางด้วยกันบ่อยนะครับ แต่ว่าบางที ไม่มีโอกาสไม่มีอะไรได้ไลฟ์ได้พูดคุยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสได้พูดคุยกับทุกคนนะครับอ่ะนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมมาติดตามนี่แล้วกัน ผมมีคลิปข้างหลังมาให้ชมดูดูดีๆนะครับ คลิปข้างหลังนิดนึง สวัสดีครับ
โอ้
ผมก็เลยงงก็จะว่าทำ
มา
เอาเอาเอา
ถือได้ไหม
สามสามห้า
เออมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ห้าสามห้าสาม
มาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง
ออกงวดนี้แน่นอนเลยอ้าว
ห้าสาม
มาแล้ว
นี้ว่า
เอางวดนี้นะ
พูดผิดครับ
รู้แค่นี้เนี่ย
อารู้แค่นี้ครับ
ทำไมเนาะ
เอาใหม่เริ่มเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยลุง
อ่ะ
อ่า